ก็ตอนนี้อยู่กับเกม HeroSmash นะครับ เป็นเกมเล่นบนเบราว์เซอร์ ต่างๆ เล่นได้หมดไม่ว่าจะเป็น Internet Explorer Firefox Google Chrome Safari อะไรต่างๆนานาเล่นได้หมด เราจะมาเล่นให้ดูกันเลย ก็ผมแต่ก่อนเด็กๆเคยแบบ ติดเกมของค่ายนี้มาก เป็นนั่งเวลโคตรยาก ก็เวลยี่สิบกับสามสิบแล้วมา create a new account กันเลย อ่ะ ตั้งชื่อนี้เลยนะครับ เอาพิมพ์พิมพ์เล็กไม่ได้ ต้องมันติด ติด โอเค เสียงน่ารักดี อ่า color อ่า เลือกสีผมเอ่อ ส่วนตัวชอบสีเขียว เขียวแป๊ดๆกับสีส้มไม่สีชมพูเนาะ ยิ้มก็เอานี่ เราไม่เน้นเอ๊ะไม่เน้นตลกไม่เน้นอะไรเน้นเนื้อหา อืมนี่ นี่เลยนะครับ นี่กลมเกินนิดนึง นี่ ตัวอะไรยังไม่รู้ อ่าสีเหลืองอย่างแจ่ม สีเหลืองอย่างแจ่ม อ่า hairstyle ลักษณะผมเหมาะ เออ นี่ละกันจมูก นี่เรามีคนมีดั้ง ลูกตา อืมตอนนี้โดนใจ นี่ ยับไปเลย อ่ะ อ๋อหน้ากาก ไอ้สกูเท่ดีนะ เอาเอ่อไวท์สกูแล้วกันกระดูกสีขาว อืม อืม อาร์เมอร์ชุดเกราะ ก็โอเคอยู่นะ เอ่อเอาอันนี้แล้วกันแลนเชียน่ะ เคปผ้าคลุม เนี่ยมันต้องนี่ครับ ถุงมืออ่า ไอรอนแมนนะ ไอรอนแมน weapon อาวุธ เอ่อ ปืน เข็มฉีดยาเลย นี่ผมชอบอันเมื่อกี้ เอ่อ เอาอันไหนดี ส่วนตัวชอบสไนอุ๊ sniper rifle อยู่แล้ว ไม่ปืนอะไรมันชื่อ orange วะ งั้นเอา Shock Blaster แล้วกัน helmet ก็คือ เอ้ย หน้ากาก ไม่เอาไม่เอา อันนี้ไม่เท่ ไม่เท่สักอัน นี้ไปนะครับ เออ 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 มีมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยเป็นไง อีเมลเดี๋ยวงั้นขอตัดตอนนี้ไปแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็มาต่อกัน นี่ success แล้วแล้ว อ่าน success ก็ได้ หรือจะอ่าน success โอ้โอเค อืม ใช้ได้ ฝั่งนี้อย่าไปยุ่งนะ มันต้องใช้บัตรเครดิต ไม่ยุ่ง play อย่างเดียวพอ button play เฮ้ยเหนื่อย โอเคนะเดี๋ยวตัดไปตอนที่เกมมาเลยแล้วกัน ต่อ มาต่อกันเลย เฮ้ยย่า Hello อ่ะ เออ เออยังไม่ได้ยืนยันอีเมลเลยสมัครเสร็จเลยเลยคิคิ เล่นไงอ่ะ แมป Holy shit เอาดูตัวแรกก่อน โอเค เยี่ยม เยี่ยมเลย เยี่ยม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  เราก็รู้วิธีการเล่น แบบเบื้องต้นแล้วนะอ่ะอ่ะอ่ะ ไม่ไป ไม่ดูหรอก ตัวอะไรเนี่ย อาเบะของโลก แบะ อาเบะ ไอ้นั่นหรือเปล่า ไอ้ที่ ไอ้อะไรวะ มันชื่ออะไรวะ วีจิต้านั่งมาโลกหรือเปล่า เขาเรียกแคปซูล เออ แคปซูลที่ใส่กิน กิน กินนะ แคปซูลที่หมอให้มา โอ้ย อ้าว อะไรเข้า shop get point อ๋อ นี่ก็คือเกมในเครือข่ายก็มีอยู่ ห้าเกม ที่บอกว่าติดมากติดเกมนี้ เป็นเกมแรกเลย แล้วก็ออกเกม เกมนี้มาเกมแรก แล้วก็ออกเกมนี้ เกมนี้ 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 โอเค เกมที่เล่นอยู่ก็เกมนี้เลย มาหงมาเฮล รันวิ่ง ตัวอะไรอ่ะ เอามาเล่นยังไงอ่ะ Play now ยิงแม่ง อุ้ย ย้ำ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 ยิกยิกยิกซอยซอย ยองยองซอย นี่ดูมิสเตอร์แบดเบอร์รี่เรา เยี่ยม เยี่ยมเลยครับไปลงข้างล่าง ตัวอะไรไม่รู้ไฟแม่ง เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่เท่ดีว่ะ นายนาย time out อ่ะ หมดเวลา อ๋อ มี mission ด้วย accept มาครับ โอเค นี่ไอตัวนี้เท่ ตัวนี้เท่ดีนะ mission time out เหมือนกัน accept ไป ได้อะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ทำไว้ก่อน อุ้ย ตกใจ อืม ยิงยิง อืม damage ใครจะแรงกว่า อืม damage เราแรงกว่าเห็นเห็น รู้สึกว่าภาพมันจะดูกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้ yes ได้ปืนใหม่มาหรือ inventory ดูสิ โอ้ เฮ้ย เลเวลสอง เฮ้ย ใช้ equip เยี่ยม ปืนอะไรวะ ปืนรับ quest ได้ยัง ยัง มันได้ทำอะไร quest มันยังไม่ได้อ่านไม่เอ่ยอะไรเลยนะครับ มาถึงบุกเลยนะ อ๋อ ค่ายตัวนั้นห้าตัว โอเค ออกมาเยอะไฟแม่ง โอเค damage สี่สิบกว่าต่อ สิบกว่ากว่า โอเค น่าจะลงตัวอยู่พอสมควรนะครับ โอเค อ่ะ สองตัวแล้ว เยี่ยม ไปไป โอเค เหลืออีกสามตัว นี่ก็ไฟแม่งทั้งสองตัวเนี่ย เอา อืม เลื่อนเวลา ว่าน่าจะเพิ่มเวลาในการตายเร็วขึ้นมากกว่านะ โอ้ skill auto attack cooldown สองวิ Anti Blaster คืออะไรอ่ะ ก่อนที่จะไปดู โอ้ จะตายแล้ว Holy shit What the hell โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่นะ เยี่ยมนะครับสี่ตัวแล้ว เหมือนกับเอ่อ Adventure Quest เลยนะครับขึ้นข้างบนอย่างนี้ Anti Blaster ต้องเวลสี่อ่ะ เอ้ย Holy shit ปืนมีสาม skill มีหนึ่ง defense เหรออีกชีวิตคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ โอ้ย ตกใจ ช่างมัน โอ้ย เลือด เอ่อ regen ตลอด โอ้ regen ก็ regen ก็เยอะพอสมควรทีหนึ่ง เดี๋ยวก็จบอันนี้ เดี๋ยวไปยืนยันอีเมลก่อนจะได้พิมพ์เอ่อ hello so hello so yeah I live in Thailand อะไรอย่างนี้นะ โอเค mission complete นี่ตัวอะไรวะเนี่ยอุบ้าเท่เอ้ย มันเหมือนดาบในในอะไรวะ Adventure Quest เลยอะโอ้โหไม่ได้เล่นนาน ขวานเก่า เออแล้วมารับไงทำอินเหรอ หรือว่าอันนี้ โอเค อาจจะอะ เยี่ยมเลย complete ก็พิมพ์อิน อ๋อ เลือก Flame Blast อืม นี้แหละ yes โอเค เออ โอเค accept accept เออ accept accept ไป โอเค อ่านถูกอ่านผิดไม่รู้ แต่ที่รู้รู้ว่า ที่รู้รู้ตอนนี้คือ จะเล่นแล้ว โอ้โห เออ มันก็เหมือน อ่ะ มันดีกว่า Adventure Quest ที่เราสามารถเห็นคนอื่นเดินตอนเดินได้ เยี่ยม Adventure Quest เราไม่เห็นคนอื่นเดินเลย แม้แต่คนเดียว พอเราวาร์ปไปแล้ววาร์ปกลับมันก็จะหายเพราะมันเดินไปแล้ว มันจะเป็นอย่างนี้แหละ Adventure Quest เฮ้ยลืมใส่ อืมเอาเอามันใส่ไงอ่ะ อันนี้ยุ่งจัง อืม อืม จิ้วจิ้วจิ้วอืม จิ้วจิ้วจิ้วโอเค อืม ตอนนี้เราต้องการที่จะใช้ skill โอเค เอา โอเค ได้แล้วครับ ทดสอบ skill กับอินไอ้นี่เลย อืม เยี่ยม มีแบบเอ่อติดคงติดคีด้วยนะครับ อันตรงอันติ เขาบอกว่า เอ้ย เบลด ชอนเบลดสามสิบเก้า และปืนที่ใช้อยู่ก็ ร้อยสี่สิบ ลองใช้ดู อืม อืมหรือจะเอา อู้ ก็มันก็เท่าๆกันนะ ดูจากอันนี้แล้ว โอ้ Mission Complete อีกแล้ว Quest อืมแล้วแต่นี่บ้าง โอเค มันให้ทำอะไร เออนี่สี่ร้อยห้าสิบ บัตร บัตรช็อปครอครอป ครอป ครอปช็อป มัน quest มันให้ทำอะไรวะ ได้สามแล้ว เออจะช่วยช่วยอะไรไม่รู้ ไม่รู้ไปทำแล้ว อืม โอ้ รู้สึกว่ามันจะแรงกว่าอันเก่าด้วยนะ อันนี้ บางที โอเค ได้อะไรไม่รู้เต็มไปหมด เปิดก่อนได้ไหม เฮ้ย บินได้ อื้อหือแจ่ม เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเลย สีแรม equip Item cannot be equipped เดี๋ยวจะคลิปหน้าจะให้ดูเอ่อ Adventure Quest ตัวละครคร่าวๆตัวที่ เคยเล่นให้ดูว่าคร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆกับกับเออโอเค เฟรมตอนนี้มีอ๋อเฟรมนี่มันก็คือราคาขายใช่ปะ อ๋อเข้าใจแล้ว อ๋อนี่ยังมีเฟรมอยู่ห้าร้อยหกสิบสามเฟรมนะครับ เยอะพอสมควรเลย แดก สู้มัน สู้มัน เพื่อน สู้เลย เออ เยี่ยมเยี่ยม รู้สึกว่าเสียงเกมมันจะเบากว่า เอ้ย เสียงไมค์มันเบากว่าเสียงเกมหรือเปล่า ไม่ได้สังเกตเลย <laughs> โอเค เอ่อ Holy shit โอเค เวลขึ้นยากพอสมควรก็เหมือนใน Adventure Quest ในส่วนหนึ่งนะ ไม่เหมือนตรงที่พวกของแล้วก็ mission แล้วก็เวล เอ้ย แล้วก็ เอ่อ เวลมันจะขึ้นยาก mission เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ไม่เอา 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 อันนี้ อืม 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 แดก อืม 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 ตองสาม อืม โอ้ นั่นแหละ เออเหอะ เมื่อกี้ ปั๊บ กระจุยกระจายละ แตกคา เลยทีเดียว เห็นเอฟเฟกต์เมื่อกี้ กลางเลย กลาง กลางเป้าเลยทีเดียว จะมาลองนะครับ ตัวนี้มันจะมีเอฟเฟกต์กลางเป้าหรือเปล่า อืม เซิร์ฟนอก เล่นเซิร์ฟต่างประเทศแล้วมันดูเหมือนจะ lag ๆยังไงไม่รู้เนาะ อืม อืม เมื่อกี้มีอะไรเนี่ย โห โทรศัพท์รุ่นอะไรเนี่ย How Droid อือหือ ไม่ใช่ Android ด้วย เออ เยี่ยม มีเกมให้เล่นบ้าง ซับวงซับเวย์อะไรอย่างเงี้ย ตรงกับเวลาจริงป่าวะ เยี่ยม ตรงกับเวลาจริงด้วย เฮ้ย คนนี้น่าสนใจนะ เฮ้ย ไอ้ ไอ้ ไอ้หาเนี่ยไม่น่าสนใจเลย เอ่อ อืม มีใครให้คุยเล่นบ้างไหมเนี่ย เฮ้ย ใครอื้อน่าสนใจนะ เยี่ยมเลยนะครับ เนี่ย โลโก้ โลโก้ โอเค ให้ทำอะไรเอ่ย มันคืออะไร สัตว์เลี้ยงเหรอ หรือว่า อะไรกัน อืม Contact Mission นี่จะปิดไป Contact Contact นี่ เอ่อ Big Street อะไรหรือว่าเป็น เอ บี ซี Warp ยังไม่ได้ไป ยังไม่ได้ไปรับ quest เลย mission complete อยู่เมื่อกี้ อ้าว เป็นไรเนี่ย เอ๊ะ อ้าว player หนึ่งในดีสติอ้าว หลันเลย โหเวลาบ้านเราห้าโมงเย็น เวลาบ้านเขาเมื่อกี้เห็นมันกระพริบอยู่มันบัก เที่ยง โอเค เที่ยง อืม อ้าวค้าง อืม เยี่ยมเลย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลากันไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเดี๋ยวมันต่อกัน เดี๋ยวขอยืนยันอีเมลก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันต่อคลิปหน้าครับ อย่าลืมสปอนเซอร์ด้วยนะครับ